สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังแฮมมายองเนสครับสูตรนี้ตัวแป้งขนมปังนุ่มฟูอร่อยมากๆเลยนะครับส่วนครีมซอสมายองเนสก็กลมกล่อมเพราะว่าเราใส่มายองเนสซอสพริกแล้วก็มัสตาร์ดเข้าไปด้วยนะครับทำให้มีรสชาติหวานหอมกลมกล่อมเข้ากับขนมปังสูตรนี้ได้อย่างดีเลยครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับตัวแป้งก็ยังนุ่มอร่อยเหมือนเดิมเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งขนมปังนะครับเราใช้แป้งขนมปังสามร้อยห้าสิบกรัมน้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัมนมสดชนิดจืดหนึ่งร้อยกรัมน้ำตาลทรายแปดสิบกรัมไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองเนยสดชนิดจืดสี่สิบกรัมยีสต์หนึ่งช้อนชาแล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับต่อไปในส่วนของครีมซอสมายองเนสนะครับเราใช้มายองเนสห้าสิบกรัมมัสตาร์ดหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสพริกหนึ่งช้อนโต๊ะครับสุดท้ายเป็นแฮมอันนี้เพื่อนๆเลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาทำขนมปังกันก่อนนะครับอย่างแรกเราก็นำแป้งขนมปังใส่ลงในโถตีตามด้วยเกลือน้ำตาลทราย ยีสต์แล้วก็ไข่ไก่ครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีต่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ทยอยเติมนมสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เติมเนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณหนึ่งนาทีให้เนยละลายเข้ากันครับ พอเนยละลายเข้ากันดีแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางตีต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนแป้งเนื้อเนียนแล้วก็ไม่ติดโถเลยครับพอแป้งใกล้ได้ที่แล้วนะครับเราจะนำอ่างสำหรับพักแป้งมาทาด้วยน้ำมันบางๆนะครับเพื่อเวลาเราพักแป้งเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ติดกับอ่างครับ พอครบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มแบบนี้เลยครับเราก็นำแป้งมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆนะครับใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็นสองเท่าครับ พอเราพักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มอ่างแบบนี้เลยครับจากนั้นเราก็นำแป้งออกมากดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วเราจะนำแป้งมาแบ่งเป็นก้อนก้อนละยี่สิบห้ากรัมเท่าๆกันครับ พอเราได้แป้งก้อนละยี่สิบห้ากรัมแล้วเราก็นำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราตัดแป้งแบ่งเป็นก้อนก้อนละยี่สิบห้ากรัมเท่าๆกันครับจากนั้นเราแผ่แป้งออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลางแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำครีมซอสมายองเนสกันนะครับเรานำมายองเนสผสมกับมัสตาร์ดแล้วก็ซอสพริกจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับเราก็จะได้ครีมซอสมายองเนสเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะครับตัวครีมซอสเนี่ยจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆนะครับเวลามาทากับขนมปังแล้วรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยครับวันนี้ daddy จะใช้ถาดกระดาษเบอร์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ พี เป็นพิมพ์ในการอบนะครับตัวถาดกระดาษนี้ก็จะมีฝาปิดมาให้เลยนะครับเวลาเราอบเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดฝานำไปขายหรือนำไปทานได้เลยนะครับสะดวกมากๆเลยครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาขึ้นรูปแป้งกันนะครับอย่างแรกเราก็นำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นบางๆนะครับให้มีความกว้างประมาณสามนิ้วแล้วก็มีความยาวประมาณหกนิ้วครับ เสร็จแล้วเราก็ทาด้วยครีมซอสมายองเนสบางๆครับ จากนั้นเราก็นำแฮมมาใส่ด้านใดด้านหนึ่งของขนมปังครับตัวแฮมหนึ่งแผ่นเนี่ยเราจะตัดแบ่งออกเป็นสามชิ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำแฮมมาวางแล้วก็พับแป้งอีกด้านหนึ่งเข้ามาประกบกันครับ จากนั้นเราบีบแป้งหัวกับแป้งท้ายให้แน่นนะครับแล้วก็ม้วนออกมาให้เป็นก้อนกลมๆครับ แล้วเราก็จีบแป้งให้แน่นนะครับตัวแป้งจะได้ไม่กางออกเวลาที่แป้งมันฟูขึ้นครับเสร็จแล้วเราก็ใส่กล่องปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณสี่สิบนาทีครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเรานำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นบางๆให้มีความกว้างประมาณสามนิ้วแล้วก็มีความยาวประมาณหกนิ้วครับ เสร็จแล้วเราก็นำครีมซอสมายองเนสมาทาบางๆครับ จากนั้นเราก็นำแฮมมาวางด้านใดด้านหนึ่งครับ แล้วก็นำแป้งอีกด้านหนึ่งมาวางประกบกันนะครับแล้วก็บีบหัวบีบท้ายให้แน่นจากนั้นเราก็ม้วนมาให้เป็นแท่งกลมๆครับเสร็จแล้วเราจีบแป้งให้แน่นจะได้ไม่กางออกเวลาที่เราพักแป้งนะครับจากนั้นเราก็ปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณสี่สิบนาทีครับ พอเราพักแป้งครบสี่สิบนาทีตัวแป้งก็จะขึ้นฟูเต็มถาดแบบนี้เลยครับในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราจะได้แป้งทั้งหมดประมาณยี่สิบแปดก้อนครับ พอแป้งฟูขึ้นเต็มถาดแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำเข้าเตาอบได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะนำไปอบ daddy จะทาหน้าขนมด้วยนมสดชนิดจืดนะครับเพื่อให้หน้าขนมเนี่ยมันไม่แห้งแล้วก็มีสีสันที่สวยงามขึ้นด้วยครับ นี่นะครับเรานำแปรงมาชุบนมแล้วก็ทาให้ทั่วหน้าขนมแบบนี้เลยนะครับ ตัวหน้าขนมก็จะมีความชุ่มฉ่ำนะครับแล้วสีออกมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆสวยมากเลยครับ ทาไปแบบนี้ให้ทั่วหน้าขนมเลยนะครับพอเราทาขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบขนมที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณสิบนาทีครับ พอเราวอร์มเตาครบสิบนาทีแล้วเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับจะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีขนมปังของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราจะนำขนมปังมาทาด้วยเนยสดชนิดจืดที่หน้าขนมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะทาตอนร้อนๆเลยนะครับ ตัวเนยจะได้ละลายติดหน้าขนมไปเลยครับ ตัวเนยเนี่ยนอกจากจะช่วยให้ขนมมีความหอมเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังทำให้หน้าขนมเนี่ยเงาสวยแล้วก็น่าทานด้วยครับ นี่นะครับ ทาไปให้ทั่วที่หน้าขนมแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นเราก็สามารถปิดฝานำไปขายหรือนำไปทานได้เลยครับ ทานตอนอุ่นๆร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวแป้งเนี่ยมันจะหอมแล้วก็ตัวซอสเนี่ยมันจะมีความฉ่ำมากๆเลยนะครับ สูตรนี้ตัวแป้งนุ่มฟูอร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนครีมซอสมายองเนสก็มีรสชาติกลมกล่อมหวานอมเปรี้ยวแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆนะครับ ทากับขนมปังสูตรนี้แล้วเข้ากันมากๆเลยครับ ส่วนแฮมเนี่ยมันก็จะมีความเค็มนิดๆนะครับ และเวลาออกจากเตาร้อนๆเนี่ยหอมอร่อยมากๆเลยครับ ขนมปังสูตรนี้ถ้าเราทานไม่หมดเราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้หลายวันเลยนะครับ ถ้าเราจะทานเราก็นำมาอุ่นอีกรอบนึงตัวแป้งก็ยังนุ่มฟูอร่อยเหมือนเดิมเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ